มารีวิวครับบันไดขึ้นบ้าน แบบ safety ครับ safety จริงๆครับ เราจะขึ้นตรงต้องมีไม้สอยฮะเป็นมะพร้าวเลย หลังจากเราสอยเสร็จครับ เราก็ขึ้นครับ ไม่ต้องกลัวครับ โจรจะเข้าบ้านเรา เพราะเรายังเข้าบ้านตัวเองยากเลย ไม่ต้องขึ้นมามันอันตราย ถ้ามีซอมบี้ครับเราก็ดึงบันไดเก็บขึ้นมาครับ อ้าว ดึงไงวะเนี่ย ดึงไม่ได้เพราะถ้าดึงขึ้นมาเดี๋ยวเราลงไม่ได้ มันต้องดึงลงจากด้านล่าง